จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเตรียมยื่นพิสูจน์ว่าแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวชื่อดังผู้ล่วงลับกับแม่ของแตงโมหรือนางพนิดาศิระยุทธโยธินเป็นแม่ลูกกันจริงหรือไม่เนื่องจากว่าสังเกตในเอกสารต่างๆของแตงโมไม่ปรากฏข้อมูลเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของคุณแม่พนิดาทั้งใบแจ้งเกิดที่ระบุชื่อและเลขประจำตัวประชาชนของคุณพ่อโสพลแต่ของคุณแม่มีแค่ชื่อรวมถึงเอกสารอื่นๆของแตงโมโดยอยากจะขอให้มีการตรวจ DNA ของคุณแม่ด้วย
ผู้การนครบาล 2รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
เอางี้ว่าผมกำลังพิสูจน์ความเป็นแม่เป็นลูกของแตงโม อันนี้พูดให้ฟังเลย
เอาขยายต่อไปอีกเลยเนี่ย
เนี่ยคือผมกำลังพิสูจน์ว่าเขาเป็นแม่ลูกกันจริงไหม
เหรอ
เนี่ย
เพราะอะไรอะคะ
เพราะอะไรมี
เจอมูลเหตุหรือปมอะไร
มันมีมูลเหตุอยู่
เหรอ
นะมีมูลเหตุอยู่
เปิดประเด็นอีกแล้วใช่ไหมวันนี้ประเด็นนี้ใช่ไหม
ก็เนี่ยเปิดให้รู้ว่าผมกำลังจะพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกัน
จะตรวจดีเอ็นเอหรือไงครับ
ไม่รู้เขาจะตรวจได้ไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขา แต่
อะไรที่ทำให้สงสัยคะพี่
นะ
อะไรที่ทำให้เราสงสัยข้อนี้
ไม่มีเลขบัตรประชาชน13หลัก
หมายถึงใครไม่มีครับ
ในการแจ้งความเป็นแม่ลูก
หืมเข้าใจ
หมายถึงว่าตัวคุณแม่เหรอครับ
ใช่ครับ
ต่อมาทนายเดชาอดีตทนายความส่วนตัวของคุณแม่แตงโมที่เคยช่วยทำคดีของแตงโมก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นของนายอัจฉริยะที่จะมีการยื่นพิสูจน์ DNA ของแม่ของแตงโมในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ว่าได้คุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่ยืนยันว่าตัวเองเป็นแม่ที่แท้จริงของแตงโมส่วนเรื่องที่ไม่มีเลข 13 หลักเป็นกระบวนการของกระทรวงมหาดไทยในช่วงนั้นซึ่งเรื่องนี้เป็นข้อมูลเก่าตนเองก็ทราบแล้วและคุณแม่ก็เคยให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วว่าทำไมถึงไม่มีเลข 13 หลักปรากฏในเอกสารของแตงโมการกระทำของนายอัจฉริยะทำให้คุณแม่เสียหายและเท่าที่ทราบตอนนี้คุณแม่ได้มีการปรึกษาทนายชนบทแล้วเพื่อมีการรวบรวมหลักฐานจะดำเนินคดีเพราะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลส่วนการตรวจ DNA ไม่จำเป็นเพราะอัจฉริยะไม่ใช่เจ้าพนักงานไม่มีอำนาจที่จะบังคับให้คุณแม่ไปตรวจ DNA และการที่ไปยุ่งกับเรื่องของส่วนตัวของคุณแม่เป็นเรื่องผิดกฎหมายอยากขอให้นายอัจฉริยะหยุดการกระทำอย่าไปทำร้ายคนแก่เลยส่วนที่นายอัจฉริยะจะมีการเดินหน้าแจ้งความคุณแม่คดีแรกที่สภ.พระประแดงในวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนี้ก็ให้ไปแจ้งเลยคุณแม่ไม่กลัวบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดและล่าสุดทางรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ยังได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่ได้มีการพูดคุยกับญาติคนสนิทในครอบครัวของแตงโม โดยบอกว่าทราบกระแสข่าวแล้วยืนยันว่าคุณแม่พนิดาเป็นแม่ของแตงโมนิดาจริงๆตนเห็นตั้งแต่แตงโมคลอดออกมาและก็มีรูปถ่ายแม่แตงโมกับแตงโมตอนเด็กๆส่วนจะเป็นกระแสสังคมก็ให้เป็นไปความจริงก็คือความจริงว่าเขานั้นเป็นแม่ลูกกันรวมไปถึงญาติคนสนิทของแตงโมยังยืนยันอีกว่าแม่พนิดาไม่ได้เล่นการพนันและก็เล่นไม่เป็นไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลนี้มาจากไหนอีกด้วย